สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ เช้ามื้อนี้ก็ออกหมายครับ ต่อนกครับ คือเก่าคือเดิมครับ บรรยากาศบ้านผมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คือฝนสิตก วันนี้ตะวันตะเว็นก็ขึ้นสูงแล้วครับผม สูงเติบ นกก็ได้ทำการเอาลงมาแล้วครับนี่ มากับบักมีดเทคือเก่าครับ ไปเบิ่งหมายครับ มีนกขันอยู่นี่ครับ เสียงกลาง ขันโยนอยู่นี่ จะเป็นป่ามันครับ หม่องเมื่อวานนี่ครับ ที่มาต่อครับอยู่นี่ ผมก็จะทำการลี้อยู่แถวๆ นี้นะครับ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้เงานี่ครับ นี่ต้นเทียมครับนี่ นี่อีกต้นหนึ่ง บ่เว้าหลายยายห่างแล้วครับ เดี๋ยวนกป่าสิเห็นครับ เดี๋ยวไปตั้งกล้องกันเลยครับผม ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะไปลี้กันเลยครับผม เดี๋ยวนกป่าจะเห็น โอ้ย บ่หมานอาจารย์เด้ย มาฮอดต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ เข้ามารวมต้นนี้ ตีตะไลมาเข้ากกนี้ แล้วก็ตีข้ามไปข้ามมาอยู่ครับ สุดท้ายมาจับกกนี้ครับนี่ มารวมต้นนี้ ต้นที่ผมเอามันสิมารวม บัดนี้ตีตะไลออกไป ข้ามไปปุ้นเลยครับ บัดนี้ผมบ่มาเลย เหลือแต่นกหลิ่วตัน 2 ตัวครับอยู่นี่ เสียงน้อยคมๆ 2 ตัวอยู่นี่ นี่เรียกอยู่นี่ครับ ตัวหลิ่วตัน ฟังเป็นชั่วโมงครับอยู่นี่ โอ้ย บ่มีแนวใดครับ ว่าสิลงบ่ลง หลิ่วตันแก้วมันบ่ฮอดพี้ครับ แก้วมันอยู่ทางเทิงครับ ไปหาป่า ไปเจป่าทางนั้นแหละครับนะ ทางกกสักครับ มันอยู่ทางพุ้น เยื้องๆ เข้าไปทางเทิง ตัวนี้มันมีแก้วตัวเสียงกลางขันลากๆ เสียงบ่อยากม่วนปานใดนะครับ หม่องนี้ มันหายซุมนกอันนั้นบ่ยอมเข้าครับ ส่วนนกเสียงใหญ่ก็อยู่โซนทางพุ้น ทางกกดู่ทางพุ้น บ่ยอมมาครับ เสียงใหญ่อยู่ทางพุ้นครับ แก้วไผแก้วมันครับ นี่ เสียงน้อยคูอยู่นี่ครับ นกไอ้ นกหลิ่วตัน มันอยู่โซนทางต้นไม้ทางนะครับ ต้นไม้ซุ่มๆ เหมือนกันนะ ใส่บ่ถืกหม่องครับ ตีตะไลข้ามไปข้ามมาอยู่นะผม บ่ยอมลงมา แล้วผมเฮ็ดเอาก็สิตาย บ่มาครับ โอ้ย มื้อนี้สิได้เก็บแล้วครับ นกมื้อนี้ มาหมายนี้ก็มีเสียงนกเสียงกลางครับ มาโต้มาเถียง ตีตะไลข้ามไปข้ามมา มาจับต้นนี้ ตีข้ามมาจับต้นใหญ่นี่นี่ แล้วก็มาตีจับกกเทียมผมนี่ มาสู้กันอยู่นี่เป็นเกือบชั่วโมง ผมว่ามันสิลง ตีไปตีมา ผลสุดท้ายบิน ตีตะไลบินข้ามไปพากทางพุ้น ไปนำนกเสียงใหญ่เอาหลอดครับ หมายนี้จะมีนกหลิ่วตันอยู่สองตัวครับ เสียงน้อยหองๆ คมๆ มาเลาะนกผมอยู่โซนทางนี่แหละครับ ทางเทิง ทางกกไม้จุ่มๆ เนี่ยครับ หาบ่ยอมลงมาทางพี้ครับ สงสัยสิบ่แม่นแก้วมันครับ เดี๋ยวฝนตก อากาศดีๆ ให้มันคึกสักหน่อย เดี๋ยวผมสิมาครับ ผมมาลองเบิ่งใหม่ครับ นกต่อเฮ็ดเอาครับ บ่มา มาฮอดต้นเทียมต้นไกลๆ นี่ครับ บ่ยอมลงครับ มาฮอดนี่แล้วก็หลบคืนครับ ต้นใหญ่สูง ต้นนี้แหละ มาฮอดนี่ครับ นกหลิ่วตัน มีอยู่สองโตมาสู้กันแล้วก็ขึ้นไปทางเทิงพุ้นครับ ไปเข้าป่า สงสัยสิบ่แม่นแก้วมันครับ กาก็หลายครับ โซนทางเทิง นกก็เห็นกาก็รีบเลยนกก็ได้ เดี๋ยวให้ฝนตกให้มันคึกห่าวกว่านี้ครับ บ่ห่าวครับมื้อนี้นก จักเป็นแนวใด บรรยากาศแนวเป็นตาคึกตาห่าวอยู่ บ่ห่าว บ่ลงมาสู้ครับ ผมความนั่งลุ้นเอา โอ้ย เอาลักเดียวแข็งๆ เลยก็แข็งๆ นะลีครับ เอ้า อาจารย์ท่านใดออกต่อนกต่อหนู ขอให้โชคให้หมานได้นกตัวดีๆ มาเลี้ยงมาเกือกันทุกผู้ทุกท่านครับ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกท่านเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินมีทองใช้กันทุกผู้ทุกท่าน ผมอีตากะต่อนกเขาใหญ่ก็สิไหว้หัวรถกลับบ้านไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เดี๋ยวมื้อหน้าฟ้าใหม่ก็จะออกหาต่อนกต่อหนูให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ ทุกผู้ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปอีกคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้เฮ็ดบ่ได้ครับ แห้วครับ ต่อนกก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมาน ส่วนมากบ่อยากหมานครับช่วงนี้ เพื่อสิได้ โอ้ย <laughs> มีวานนี่แหละจักไปแนวใดขี้ถืกป้องครับ โอเคครับ บ่เว้าหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม